สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ พบกับผม สุขสันต์ทองประสิทธิ์ หรือสอปินแก้ว อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาในเพจจินตะคีตา เป็นไลฟ์สด ซีรีส์ภาษาเสียงเพลง ในการจะมาอ่านตัวโน้ตดนตรีต่างๆออกเสียงเป็นทำนองให้ฟัง วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขณะนี้ ก็ เวลามุมจอขวาล่างของผมคือ เก้านาฬิกาสิบสองนาที ครับ ก็ ไปกัน อ่าก็จะมาอ่านตัวโน้ตดนตรีออกเสียงเป็นทำนองเพลง ปกติเนี่ยการอ่านตัวโน้ตที่เขาทำกันก็คืออ่านตัวโน้ตได้ชื่อได้ตัวเลขได้ชื่อ แล้วก็เอาไปกดไปปฏิบัติกับเครื่องดนตรีไปตีไปเป่าแล้วแต่ให้เกิดเป็นเสียงดนตรีขึ้นมาแล้วก็ฟังเสียงที่เกิดจากการปฏิบัตินั้น นะครับก็คือไม่ได้ไม่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเพราะว่าต้องต้องฟัง ไม่ได้เป็นเสียงที่เกิดจากตัวเองแต่เป็นเสียงที่เกิดจาก ผู้จากเครื่องดนตรี นะครับแต่วิธีการนี้สำหรับการอ่านตัวโน้ตดนตรีเนี่ย ไม่มีเครื่องดนตรี ก็บอกแล้วว่าอ่านแต่อ่านออกเสียงเป็นทำนองไงไม่ใช่อ่านแค่โดเรมี หนึ่งสองสามนะครับแต่ออกโดเรมีหนึ่งสองสามอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในการนำเสนอการอ่านตัวโน้ต ทั้งตัวเลขทั้งตัวอักษรทั้งตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นในรูปแบบที่ออกเสียงเป็นทำนองเนี้ยไม่เคยปรากฏมีมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้นะครับมันอยู่ในขั้นตอนที่สี่ของ กระบวนการเรียนรู้ภาษา ภาษาเสียงเพลงกับภาษาเสียงพูดนี่มีกระบวนการเรียนรู้เดียวกันเลยนะครับเพราะเป็นภาษาที่เกิดจากหลอดเสียงมนุษย์เปล่งเสียงเอาไว้ว่าเดียวกันคือหลอดเสียง เปล่งเสียงพูดก็เป็นภาษาพูดเปล่งเสียงเพลงก็เป็นภาษาเพลงเพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ก็คือฟังให้รู้นะฮะฟังให้รู้ว่าเป็นเสียงที่เท่าใด อ่าแล้วก็บอกได้ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นถ้าเป็น ลำดับที่แล้วเป็นลำดับที่เท่าไหร่ถ้าอยู่ในแถวใดได้ตัวโน้ตใดนะครับอ่าแล้วเอาก็เอามาเขียน ขั้นตอนที่สามก็คือเอามาเขียนเป็นตัวเลขหรือเอามาเขียนเป็นตัวอักษร ไทยดอรมฟหรือเอามาเขียนเป็นตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น เวลาอ่านออกเสียงเป็นทำนองนี้เราใช้การออกเสียงในระบบ ซอนฟานะครับก็คือ ใช้ชื่อตัวโน้ตโดเรมีฟาซอนแล้วเราออกเป็นเสียงทำนองนะครับเช่นโดโดถึงซอนก็โดเรมีฟาซอนซอนฟามีเรโดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาไปเขียนเอาไปเขียนตัวโน้ตต่างๆแล้วก็ ขั้นตอนที่สี่คือขณะนี้ก็คืออ่านตัวโน้ตที่เห็นอ่านกลับเป็นทำนองต่างๆเช่นฮัมเลยเป็นเครื่องดนตรีหรืออ่านเป็น ทำนองที่มีเนื้อเพลงเป็นตัวเลขหรืออ่านเป็นทำนองที่มีเนื้ออ่าที่มีเนื้อเพลงเป็นตัวอักษร นะครับหรืออ่านเนื้ออ่านเป็นทำนองจาก ตัวโน้ตที่อยู่บนบรรทัดห้าเส้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ ขั้นตอนตรงนี้เป็นขั้นตอนที่สี่แล้วนะถ้าเป็น โบกี้รถไฟขบวนรถไฟของความรู้เนี่ยเราอยู่ ท้ายขบวนละไม่ใช่อยู่หัวขบวนคือเริ่มต้นเรียนรู้นะแต่เหลือเชื่อครับว่ามันกลับเป็นหลักการที่ง่ายมาก นะครับเห็นเห็นอะไรก็ก็สามารถอ่านออกเสียงได้เลยนะครับโดยการจับหลักหลักของเสียงวรรณยุกต์นะครับมันมีเส้นผมบังภูเขาอยู่ไงแล้วเมื่อก่อนนี้เส้นผมเส้นนี้ไม่เคยมีใครเปิดเจอนะครับมันก็บังตาอยู่นะมองไม่เห็นเห็นแต่โน้ตตัวเลขเห็นตัวโน้ตตัวอักษรเห็นโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นแต่มองไม่เห็นเสียงไงแต่คราวนี้ ผมเนี่ยแหละที่ที่ พบว่ามันมีความง่ายเรามาดูกันนะครับว่ามันง่ายแค่ไหน นะครับอ่ะสมมุติว่าผมเขียนโน้ตตัวเลข อ่าหนึ่งสองสาม ถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็หนึ่งสองสามนั่นแหละแต่พออ่านเป็นทำนองเพลงหนึ่ง หนึ่งสองสาม อ่านซ้ายขวาไปซ้ายสามสองหนึ่งนะนะเห็นไหมฮะ ขอให้รู้ว่าเสียงเสียงตัวเนี้ยเพราะมันเป็นเสียงลำดับที่ของของเสียงไงหนึ่งสองสามอ้าวผมเติมไปหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าพอเห็นนี้ถ้าเข้าใจนะ โน้ตตัวเลขเนี่ยอ่านง่ายที่สุดเพราะเป็นอยู่ระดับฐานรากลึกที่สุดเลยไม่ต้องไปนั่งแปลเพราะพอแปลเป็นชื่อนี่มันจะต้องแปลถึงเจ็ดแถวด้วยกันนะครับแต่โน้ตตัวเลขมันมีอยู่แถวเดียวไงมีแถวที่เป็นตัวเลขนะถ้าเห็นหนึ่งสองสามสี่ห้าก็อ่านออกเสียงได้เลยว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่านกลับก็ห้าสี่สามสองหนึ่งนะฮะอ่ะผมเปลี่ยนโน้ตเปลี่ยนชื่อหนึ่งสองสามสี่ห้าเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสามห้าหก หนึ่งสองสามห้าหกอ่าอ่านกลับหกห้าสามสองหนึ่งนะฮะ อ่า หนึ่งสองสามห้าหกแปดหกอ่าผมเติมแปดหกเข้า อ่าอ่าน หนึ่งสองสามห้าหกแปดหก หกแปดหกห้าสามสองหนึ่งนะ ถ้าจะแปลง พอพอเป็นตัวอักษรละจะจะความยุ่งยากจะจะมาแล้วฮะเพราะว่าเป็นโน้ตตัวเลขมันมีแค่แถวเดียวแต่พอเป็นตัวอักษรน่ะมันมีแถวแถวโดแถวซอนแถวเลแถวลาแถวมีแถวทีแต่แต่ละชื่อโน้ตชื่อของเสียงทุกชื่อก็ไปตามไปอยู่ในแถวนั้นก็จะเกิดความยากสมมุติว่าผมจะให้อยู่ในแถวฟาผมก็บอกว่าผมให้อยู่ในแถวฟานะ ผมก็อ่านได้ ฟาซอนลาโดเลฟาเลอ่าฟาสูงเลสูง นะ อันนี้ขั้นตอนนี้จะยากขึ้นมาละฟาฟาซอนลาโดโดเลไม่ใช่โดลา หกเป็นตัวเล ฟาซอนลาโดเลฟาเล เลยังไม่สูงนะ นะ ฟาซอนลาโดเลฟาเลแต่ถ้าเป็นตัวที่หนึ่งเป็นเพราะว่าหนึ่งฟาเป็นหนึ่งซอนเป็นสองลาเป็นสามไงฮะโดเป็นห้าเลเป็นหก มีเป็นอาฟาเป็นแปดเลเป็นหก หนึ่งสองสามห้าหกแปดหกก็อ่านเป็นโน้ตตัวอักษรฟาซอนลาโดเลฟาเลนี่อยู่ในแถวฟานะ อ่านะครับอ่าสมมุติว่าผมจะเอาไปเขียนบนบนบรรทัดห้าเส้นผมบอกว่าคีย์หนึ่ง sharp หนึ่ง sharp นี้ท่านต้องรู้แล้วว่าคีย์ G นะ นะคีย์ G นะครับถ้าเป็น เอาเอาคีย์ G แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีคีย์ทำแฟลตด้วยคีย์ทำแฟลตก็จะได้เป็นหกแฟลต หนึ่ง sharp เท่ากับคีย์ G ถ้าหกแฟลตเท่ากับคีย์ G แฟลต แต่ตัวโน้ตเดียวกันเลยนะครับ ซอนลาที โด เร อ่า อ่าซอนลาซี ซอนมี นะครับ เขียนเฉพาะตัวโน้ตอย่างเดียวนะครับอ่านให้ฟังครับซอนลาทีเรมีซอนมี ซอนลาทีเรมีซอนมี อ่ะ เลเวลลึกลากสุดฐานรากอยู่ที่ตัวอักษรไทยซอนฟา อ่าอยู่ที่ตัวตัวโน้ตตัวเลข อ่าเลเวลถัดมาแปลงเป็นชื่อในตัวอักษรในแถวใด นะครับมีเจ็ดแถวแต่กรณีนี้บอกว่าเป็นแถวฟา อ่าฟาซอนลาโดเรฟาเรอ่าหรือเอาไปเขียนเป็นโน้ตตัวอักษรอ่าโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นผมก็เขียนว่า เป็นคีย์หนึ่ง sharp นะอยู่ตรงนี้อันนี้ท่านไม่ต้องเขียนนะหมายถึงว่าถ้าท่านไปเห็นท่านก็อ่านได้เลยฮะอันนี้เพียงแต่ท่านต้องรู้นะอ่าในแถวฟาฟาเป็นหนึ่งซอนเป็นสองลาเป็นสามโดเป็นห้าเลเป็นหกฟาเป็นแปดเลเป็นหกอันนี้เหมือนกันในแถวซอนท่านก็รู้ว่าโน้ตตัวนี้ต้องชื่อซอนนะ เป็นตัวที่หนึ่งด้วยนะเมื่ออยู่ในคีย์ G นะครับแล้วโน้ตตัวนี้ชื่อลานะตัวนี้ชื่อทีนะเป็นเป็นที่หนึ่งสองสามนะครับท่านต้องท่านนอกจากรู้ชื่อแล้วท่านยังต้องรู้รู้อ่า ลำดับที่ของมันด้วยนะครับเพราะลำดับที่มันจะตรงกับที่โน้ตตัวเลขนี้ นะครับอ่าซอนลาทีเลมีซอนมีเห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวที่ง่ายที่สุดคือตัวที่ง่ายที่สุดคือโน้ตตัวเลขครับ และนี่ก็คือเส้นผมบังภูเขาเพราะว่าไม่เคยมีใคร ไม่เคยมีใครบอก ไม่เคยมีใครบอกเราเลยว่า เวลาจะอ่านตัวโน้ตตัวเลขก็ตามอ่านโน้ตตัวอักษรก็ตามอ่านโน้ตบนบรรทัดห้าก็ห้าเส้นก็ตามเนี่ย มันจะต้องมองกันที่วรรณยุกต์ วรรณยุกต์ก็คือเลขลำดับที่ของเสียงนั่นเอง อ่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละคือที่ผมบอกว่าเป็นเส้นผมบังภูเขา นะครับ เส้นผมบังภูเขาเอาละครับเราไปกันต่อเนาะ อ่าวันนี้ก็มีเพลงมาเพลงหนึ่งแต่มาจากโน้ตตัวเป็นโน้ตตัวเลขมาก่อน โน้ตตัวเลขก็คือบอกแล้วที่ลำดับที่ของเสียง นะครับในทำนองนั้นๆโน้ตตัวเลขมีแถวเดียว อ่ะก็เห็นก็คือแปดหกห้าหกห้า หกแปดสาม สองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งสองหนึ่งห้า ให้อ่านแบบทำนองไทยเลยอ่านตัวเลขเป็นด้วยภาษาไทย นะครับ เอาลำดับที่ต่างๆไป ไปเปลี่ยนเป็น นะฮะ เปลี่ยนเป็นโน้ต ตัวเลขอ่าเป็นตัวอักษร กรณีนี้ผมให้อยู่ในแถวขอโทษนะครับแถวลาแถวลา นะครับแถวลา อ่า แถวลา แถวลา อ่านะครับแถวลาทั้งหมด เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ ไม่ว่าอยู่แผ่นไหนก็ตามคือแถวลานะครับ อ่าเอาไปเปลี่ยนเป็นโน้ตตัว ตัว โน้ตสากลบนบรรทัดห้าเส้น นะฮะก็ได้อย่างที่เห็นนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ โน้ตตัวเลข โน้ตตัวอักษรไทยซอนฟาโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นซึ่งจะมีชื่อเดียวกันกับโน้ตตัวอักษรตัวอักษรเลย นะครับนะถ้าเป็นโน้ตสากลก็ ท่านท่านไม่จำเป็นทราบว่าถ้าเห็นสาม sharp มันคือคีย์ A นะถ้าเห็นสี่แฟลตมันคือ A แฟลตท่านท่าน มีความรู้บ้างเล็กน้อยว่าอ๋อมันเพื่อที่จะรู้ว่าตัวไหนเป็นหนึ่งไง นะครับเอาละครับ หลังจากนี้เราก็มา มาอ่านผมจะอ่านออกเสียงแม่ดาให้ท่านฟังนะ ดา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  ดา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  ดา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  สมมุติว่า ผมใช้เสียงดาเนี่ยใช้เครื่องเครื่องแซกโซโฟนเป่าออกมานะครับ แต่มันไม่มีแซกโซโฟนไงผมก็ต้องใช้หลอดเสียงของผมเองเป่าออกออกมา ด้วยแม่ดาแทนนะครับคือถ้าได้ยินเสียง เครื่องดนตรีใดๆก็จะเป็นทำนองแบบนี้แหละครับดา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  ดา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  ดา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  อ่านออกเสียงไม่ด่านะครับ เพลงนี้ ขออนุญาตออกนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเพลงนี้มันมาจากเพลงประโยคแรกของเพลงชื่อไม่มีอะไรให้ยึดมั่น นะครับตรงนี้ การที่ผมพาเลี้ยวมาตรงนี้ก็คือเป็นการไหว้ครูของผม นะครับและเล่าให้ท่านฟังว่าทำไมผมถึงมาพบเจอวิธีการอ่านออกเสียง ตัวโน้ตอ่านออกเป็นทำนองนะครับ ผมผมพบกับ คนคนหนึ่งหรือหลักการอันหนึ่งนะครับเนื้อเพลงอันนี้คือไม่มีอะไรให้ยึดมั่น ชีวิตเรานั้น ผันแปรไม่แน่ไม่นอน ครับ เพลงนี้ ผู้นำเสนอเนี่ยเป็นเจ้าของทฤษฎีกับหลังหัน เป็น น้องเขาอายุน้อยกว่าผมพอสมควรนะครับผมเรียกน้องน้องปรินน้องปรินชื่อเล่นเขาชื่อปรินนะครับชื่อจริงคือนิชาแก้ววัชรพล นะครับการที่ผมได้พบทฤษฎีกับหลังหันเนี่ย ก็ทำให้จิตผมสงบ จิตผมสงบนิ่งเมื่อก่อนนี้ผมอยากมีอยากเป็นอยากได้ไอ้โน่นไอ้นี่ก็ธรรมดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ พยายาม ดำรงชีวิตมาตั้งห้าสิบกว่าปีสมัยนั้นนะครับพบทฤษฎีกับหลังหันเมื่อตอนต้นปีหก ปลายปีหกศูนย์ต่อหกหนึ่ง นะครับทฤษฎีกับหลังหันทำให้ผมเข้าใจอะไรบางอย่างแต่ยังไม่เข้าถึง นะครับตั้งแต่หกนั้นมานะครับก็ล้มลุกคลุกคลาน ฝึกฝนไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นสาหาแสวงหาไอ้นู่นไอ้นี่นั่น รวมทั้งสแสวงหาหลักการของภาษาเสียงเพลงนี้ด้วย แต่ในที่สุดหลังจากวันเวลาผ่านไปวันเวลาผ่านไป มาถึงเมื่อปีที่แล้วพบกับวรรณยุกต์ดนตรีและปีนี้พบกับภาษาเสียงเพลงทำให้มานั่งอ่านตัวโน้ตทั้งหลายให้เป็นทำนองเพลงให้ท่านฟังได้ก็เพราะผมจิตสงบนิ่งจากหลักการของทฤษฎีกับหลังหันที่นำเสนอโดยน้องปรีนิชาแก้ววัชรพลนี้นะครับ ต้องเข้าถึงต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าพอรู้ทฤษฎีกับหลังหันปั๊บไม่ได้ใจท่านต้องเข้าถึงด้วยนะครับเข้าใจหลักการไม่พอต้องเข้าถึงด้วย นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวเลยถ้าพูดถึงนะก็อยู่ถ้าเป็นเพจก็จะคู่กันจินตะเหมือนกันทางด้านดนตรีคือเพจจินตะชีตา ส่วนทางด้าน จิตวิญญาณหรือทางด้านที่ดีกับหลังหันนี่ผมอยู่ในเพจ จินตะชีวิตา นะครับก็ ออกนอกเส้นทางออกนอกจอดรถแวะเก็บดอกไม้ริมทางนิดหนึ่งเล่าเรื่องเพลงไม่มีอะไรยึดมั่นหรือทฤษฎีกับหลังหันโดยน้องปินิจาแก้ววัชรพลเนี่ย เพื่อเป็นการไหว้ครูไหว้ครูในตัวผมที่ทำให้จิตผมสงบจนกระทั่งในที่สุดผมก็มาพบกับ หลักการของจินตคีตาหลักการถึงแก่นสูงสุดเลยคือฟังเสียงเพลงแล้วรู้ ว่าเป็นทำนองเป็นตัวโน้ตใดเป็นลำดับที่เท่าไหร่ถ้าอยู่ในแถวใดชื่อใดถ้าอยู่เขียนเป็นตัวอักษรได้ตัวอักษรใดถ้าอยู่บนบรรทัดห้าเส้นเป็นยังไงทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมีต้นทางต้นต้นทางของสายน้ำก็คือทฤษฎีกับหลังหันนะครับโดยน้องปรินนิชาแก้ววัชรพลนี้เอาละครับนอกเรื่องไปพอสมควร ก็กลับมาออกเสียงเป็นโน้ตตัวเลขมั่ง แปดหกห้าหก นะครับแปดหกห้าหกห้าหกแปดสามสองหนึ่งสองสาม ห้าหกหนึ่งสองหนึ่งหก แปดคือสูงแล้วไงแต่พอจะต้องมีสองสามต่อแล้วนั่นก็ต้องแปดต้องกลายเป็นหนึ่งนะครับเอาเที่ยวหนึ่งแปดหกห้าหก ห้าหกแปดสามสองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งสองหนึ่งห้า อ่าได้แม่ดาแล้วได้โน้ตตัวเลขแล้วก็ไปกันต่อที่ โน้ตตัวอักษรวันนี้อ่าตรงนี้ก็ต้องเป็นแถวลานะครับ ก็ขออนุญาตแก้ไขเปลี่ยนเป็นอ่าแถวลานะแถวลา นะครับ ลาฟามีฟามีฟาลาโด ทีลาทีโด มีฟาลาทีลามี เห็นไหมอ่า แปลงตัวโน้ตในแถวลาไปอยู่บนบรรทัดห้าเส้น จะจะได้ตัวโน้ตนี้เมื่อกี้เขียนทั้งสามตัวอย่างแล้วคราวนี้มานำมาเสนอทีละอย่างไงก็อ่านด้วยชื่อของตัวอักษรไทยแบบเดียวกันครับลาฟามีฟามีฟาลาโด ทีลาทีโด มีฟาลาทีลามี อ่ะอยู่ในแถวลานะแถวลาเป็นคีย์ทาง sharp จะได้สาม sharp ติด sharp สามตัวคือคีย์ A ถ้าอยู่ในคีย์ทางแฟลตก็จะต้องติดแฟลตสี่ตัวเรียกว่าคีย์ A แฟลตแต่ตัวโน้ตเดียวกันเลยนะครับตัวโน้ตยึกยือบนบรรทัดหน้าเส้นนี่ตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วก็อ่านเฉพาะชื่อด้วยไม่อ่าน sharp flat ด้วยนะครับ อ่า ก็ย้อนฟังได้นะครับ อ่าคราวนี้เอาทั้งสามระบบมาให้ดูภาพรวมเห็นไหมครับ เป็นแม่ดาไม่มีภาพ พอเป็นโน้ตตัวเลขก็เป็นแถววรรณยุกต์เป็นตัวเลขต่างๆลำดับที่ของเสียง เพราะลำดับที่นี่พอเขียนลงปั๊มมันกลายเป็นตัวเลขไงก็เรียกว่าโน้ตตัวเลขพอแปลงไปเป็นตัวอักษรก็จะเรียกว่าโน้ตตัวอักษรแถวเลต้องเปลี่ยนชื่อเป็นแถวลา ตัวตีเอาใหม่ อ่าแถวเลลบทิ้งก่อน นะครับ อ่าแถวลานะครับโน้ตในแถวลา เป็นภาพรวมแล้วพอไปเขียนเป็นโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นก็แปลอย่างนั้นอ่านออกเสียงแม่ดาได้ยังไงอ่านออกเสียงตัวเลขวรรณยุกต์ได้ยังไงอ่านออกเสียงตัวอักษรไทยซอนฟาได้ยังไงอ่านออกเสียงชื่อตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นได้ยังไงอ่านให้ฟังหมดแล้วนะครับ ก็ ในเมื่อมันเป็นหลักการที่ง่ายมากนะครับ แล้วมันเป็นหลักการที่ดีศึกษาง่ายฮะไม่ต้องไปไปเริ่มจากโบกี้ที่หนึ่งก็ได้ท่านเจอตัวโน้ตตัวเลขนะท่านเจอตัวโน้ตตัวเลขท่านเจอตัวโน้ตตัวอักษรท่านอาจเจอตัวโน้ตบนบรรทัด ห้าเส้นนะครับไอ้ที่อ่านง่ายที่สุดคือโน้ตตัวเลขนะครับเป็นฐานรากลึกสุดแล้วมีมีแถวเดียว เพราะเป็นโน้ตตัวอักษรมีตั้งเจ็ดแถวพอไปเป็นคีย์ มีตั้งสิบห้าคีย์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วง่ายที่สุดคือโน้ตตัวเลขนี่แหละแต่โน้ตตัวเลขเขาน่าสงสารเขาเหมือนปลายเสาเข็มที่รองรับน้ำหนักของตึกสิ่งก่อสร้างต่างๆมันอยู่ใต้ดินคนมองไม่เห็นไงต้องคนเห็นคุณค่าเขาถึงจะถึงจะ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 เห็นว่าเสาเข็มปลายเสาเข็มมันมีนะมีคุณค่ายังไงมันรับน้ำหนักแทนตึกทั้งตึกได้ยังไง นะครับโน้ตตัวเลขเนี่ยแหละครับง่ายที่สุดเลยสมัยก่อนผมก็ดูถูกโน้ตตัวเลขว่าเฮ้ยไปเรียนอะไรโน้ตตัวเลขพอเห็นโน้ตตัวอักษรไทยผมก็ดูถูกอีกเอ้ยไม่มีอะไรเลยนะถ้าเจ๋งที่สุดต้องโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นเป็นไงครับพอพอศึกษามาจริงๆจริงๆจริงๆลึกๆมาโน้ตตัวเลขนี่ง่ายที่สุดเพราะไม่ต้องพลิกเป็นตัวอักษรใด อยากจะได้เป็นตัวอักษรก็ไปพลิกเอาสิอยากจะได้เป็นตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นก็ไปพลิกเอาสิแต่แค่เห็นโน้ตตัวเลขก็อ่านได้แล้วฮะอย่างนี้นะอ่านทีนี้นะแถววรรณยุกต์เนี่ยนะ แปดหกห้าหกห้าหกแปดสาม สองหนึ่งสองสามห้าหกหนึ่งสองหนึ่งห้า นะครับ ถ้าในเมื่อมันง่ายอย่างนี้ครับ ก็ช่วยกันบอกต่อเลยให้เด็กไทยทุกคนให้คนไทยทุกคนได้รู้เห็นโน้ตตัวเลขอ่านได้เลยนะครับไม่ต้อง มีโน้ตตัวอักษรก็ยังอ่านได้เพราะมีตัวอักษรก็ยิ่งดีเพราะเพราะจะรู้ไงเอามันชื่ออะไรมันชื่ออะไรแต่แต่ตัวอักษรจะยากกว่าแล้วนะเพราะง่ายที่สุดคือโน้ตตัวเลขยากขึ้นมาอันดับแรกก็คือโน้ตตัวอักษรยากยากมากก็คือโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นแต่ ถ้าถ้าตั้งใจจะเรียนรู้นะครับเฉพาะคลิปนี้ย้อนดูย้อนดูย้อนดูท่านก็จะจับใจความจับสาระได้แล้ว อ่า ก็เอาละครับ ก็มาพบ กับหน้าเป็นๆของสอพิมพ์แก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ท้ายสุดสำหรับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด นะ <laughs> ครับการไลฟ์สดในเพจจินตคีจินตคีต้า อยู่ในซีรีส์ภาษาเสียงเพลงนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด มาอ่านตัวโน้ตดนตรีออกเสียงเป็นทำนองเพลงให้ฟังก็ป่า วันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ขออนุญาตบายบายนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ